สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เมโลดี้มีข่าวมาอัปเดตให้ฟังกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เมโลดี้มีข่าวเกี่ยวกับทนายตั้มและภรรยาพร้อมพวกตกเป็นจำเลยในคดีฉ้อโกงเจ๊อ้อยไปกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ โดยทั้งหมดให้การปฏิเสธข้อกล่าวหา ศาลนัดสอบคำให้การอีกครั้งในวันที่ สิบ มีนาคมนี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อตามเมโลดี้มาเลยค่ะ ที่ห้องเวรชี้ศาลอาญา ถนนรัชดาภิเษก ศาลนัดสอบคำให้การคดีที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้อง ดอน ษิทราเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มกับพวกรวม เจ็ด คน ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงนางสาวจตุพร อุบลเลิศ หรือเจ๊อ้อย จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท โดยทนายตั้มถูกฟ้องในหลายกระทงค่ะ ทั้งฉ้อโกง นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ปลอมเอกสารสิทธิ และฟอกเงิน ภรรยาของทนายตั้มและพี่สาวก็โดนฟ้องในข้อหาสมคบกันฟอกเงินด้วย นายนุวัฒน์และนางสาวสารินีคนสนิทของทนายตั้มก็โดนในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงและฟอกเงิน ส่วนนางสาวแก้วสวรรค์และนางสาวมนันพัฒน์พนักงานขายรถเบนซ์โดนข้อหาร่วมกันปลอมเอกสารสิทธิ อัยการขอให้ศาลสั่งให้ทนายตั้มคืนเงิน เจ็ดสิบสองล้านห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาท เจ็ดสิบ สตางค์แก่ผู้เสียหาย และให้จำเลยที่ หนึ่ง สาม และ สี่ ร่วมกันคืนเงินอีก สามสิบเก้า ล้านบาท จำเลยที่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ไม่ได้รับการประกันตัว ส่วนจำเลยที่ ห้า หก และ เจ็ด ได้ประกันตัวระหว่างสู้คดี นอกจากนี้ยังมีอีกคดีที่ยื่นฟ้องทนายตั้มและนางสาวปินทิราในข้อหาฉ้อโกงและฟอกเงิน ซึ่งช่วงเช้าเจ้าหน้าที่ได้คุมตัวทนายตั้ม ภรรยา นายนุวัฒน์และนสเสือ สารินีมาจากเรือนจำเพื่อสอบคำให้การ ส่วนนางสาวปินทิรา นางสาวแก้วสวรรค์ และนางสาวมนันพัฒน์เดินทางมาศาลตามนัด ทนายความของทนายตั้มบอกว่าวันนี้เป็นการสอบคำให้การเท่านั้น และจะขอดูความเหมาะสมของเวลาในการยื่นขอประกันตัวอีกครั้ง ภายหลังสอบคำให้การเสร็จทนายความเปิดเผยว่านางปทิตตาและดรษิทราให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา โดยศาลนัดตรวจพยานหลักฐานอีกครั้งในวันที่ สิบ มีนาคมนี้ และทนายตั้มอ้างว่ามีหลักฐานที่จะต่อสู้คดีได้ค่ะ เอาละค่ะ ทุกคนตอนนี้ทุกคนก็คงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป อย่าลืมติดตามข่าวสารกันด้วยนะคะ